กฎหมายเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบุคคล เปลี่ยนไปและประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความทันสมัย เรื่องกฎหมายฉบับนี้นำหน้าในโลกนี้ก็ว่าในอาเซียนนี่เป็นเบอร์หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้จะเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญ แล้วก็เป็นการส่งเสริมสนับสนุนแรงงาน Cyber Security ในเพศหญิง หรือผู้ที่มีเพศสภาพเป็นหญิงของประเทศไทยต่อไปนะครับ ก็ขอให้ความตั้งใจและก็ หลักสูตรนี้ได้บรรลุซึ่งวัตถุประสงค์และก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพิ่มความมั่นคงปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ เพิ่มบุคลากรด้านดิจิทัล ให้มีมากขึ้นในประเทศไทยและรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้นะครับ
Be sober, boy.